สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักคำว่า Bass Box และลำโพงแยกชิ้นนะครับ ซึ่งเราได้ทำการผ่านสนามการแข่งขัน ของ ยู แซค ที่ไพศาลขอนแก่นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ผ่านมานะครับ เราก็ได้ถ้วยรางวัลที่หนึ่งติดไม้ติดมือกลับมากลับบ้านนะครับ โดยชุดก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ มีวิทยุ JVC หกสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกหลักของเรานะครับตัวนี้ ซึ่งระบบก็มีในซับซ้อนมากมายนะครับ คือก็จะมี High Power แล้วก็เป็นลำโพง sub Bass Box แปด นิ้ว เค ดี เอส บี แปดแปด บี นะครับ แล้วก็แยกชิ้นสองทางของ Boswick เหมือนกันนะครับ ซึ่งซึ่งชุดนี้สามารถติดตั้งจริงฟังจริงได้ในรถยนต์ทั่วไปนะครับ โดยที่ราคาไม่แพงแล้วก็ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกสมเหตุผลพอประมาณนะครับ หลีกเลี่ยงการตัดตัดเจาะรถนะครับ ชุดนี้ครับชุดเครื่องเสียงชุดนี้ชนะเลิศประเภทเพลงสากลนะครับ ได้อันดับหนึ่งคว้ามาครองในขอนแก่นนะครับ ลองฟังดูคุณภาพเสียงครับ วิทยุรุ่นนี้สามารถต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ลิงก์จากโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ตอบจบทุกโจทย์ครับ ลองดูฟังเสียงกันก่อนนะครับ เราสามารถสร้างรถแข่งและรถเสียงดีในภายในเวลาสองวันได้เลยครับ
สักวันเราเองคงเข้าใจ รู้ดีว่ารักนั้นไม่ง่ายได้
ส่วนในส่วนของถ้วยรางวัลเราได้มาด้วยความสามารถและก็พิถีพิถันในการติดตั้ง และก็แสดงศักยภาพของเสียงที่เราทุ่มเทมานะครับ ส่วนในร้านรายละเอียดในการติดตั้งของร้านนี่ปานี้เป็นพิเศษนะครับ
ถ้าไปเจอใครเขาไม่หวังดี
เครื่องเสียงชุดนี้ลูกค้าทุกท่านสามารถติดตั้งได้นะครับ โดยราคาไม่แพงนะครับ งบประมาณไม่เกิน สามหมื่น บาทครับชุดนี้นะครับ
ที่เธอ
ค่าติดตั้งฟรีนะครับชุดนี้ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเหมือนในการแข่งขันนะครับ ซึ่งใช้เพลงนี้เป็นเพลงตัวเป็นเพลงบังคับ ทุกคันต้องเปิดเพลงนี้หมดครับ เพลงนี้จะจะบ่งบอกถึงความลึกความกว้างของ stage เสียงของลำโพงระบบเสียงนะครับ มันจะเป็นการแสดงศักยภาพของอุปกรณ์เสียงในรถว่าเปล่งเสียงดีขนาดไหนจุดดีจุดด้อยแบบไหนนะครับ เหมือนกับเป็นแผ่นที่ตรวจสอบความพร้อมของเครื่องเสียงอะครับ ขอโทษนะครับ ลองอีกอีก track หนึ่งครับ เพลงเช็คแผ่นเช็คความเรียบร้อยครับ เรียกง่ายๆ ความเรียบร้อยของเสียงครับ ยกตัวอย่างปลายเสียงแหลม เสียง snare นะครับ จะเป็นเสียงออกเป็นเส้นๆซี่ๆแบบนี้ครับ
ฉันเองยังคง
เพราะเราทุ่มเท การทำงานความรู้ในการติดตั้งเกี่ยวกับระบบเสียงในรถยนต์นะครับ
จุดจุดที่กรรมการให้คะแนนมากที่สุดคืออะไรครับ
มิติเสียงด้านลึกความกว้างของเสียงนะครับ บางครั้งเครื่องเสียงเนี่ยไม่จำเป็นต้องฟังดังเสมอไปนะครับ มันก็จะมีขนาด Image แล้วก็ Sound Stage หมายถึงความกว้างความลึกของชิ้นดนตรี เสียง snare เสียงกระเดื่องกลองไม่จำเป็นต้องเปิดเสียงดังนะครับ เสียงระดับนี้เราฟังในรถได้สบายๆครับ รวมทั้ง อุปกรณ์ระบบสายที่มาใช้ในการติดตั้งนี้ ที่คัดมาพิเศษนะครับ รวมถึงการ damp แผงประตูด้วยครับ มันเปิดไม่ได้พี่แผงประตู
อ๋อ
ครับ และการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากที่สุดคือหัวใจหลักนะครับ แล้วก็ ฝีมือความประณีตในการติดตั้งแม้กระทั่งทุกจุดเดินสายครับ วิทยุวิทยุลำโพงแยกชิ้น หก นิ้ว แล้วก็ bass box ซึ่งใช้วัตต์ในตัวของวิทยุ เจ วี ซี ตัวนี้ครับ หกสองศูนย์ ตัวนี้ครับ ซึ่งวิทยุตัวนี้ออกแบบพิเศษมี Equalizer ในตัวมี Time Alignment ในตัวมีทุกฟังก์ชัน ในการเลือกใช้เกี่ยวกับระบบเสียงครับ เราสามารถเราจะดึงศักยภาพมันออกมาใช้มากที่สุดนะครับ อ่า เจ วี ซี ตัวนี้มันจะเป็น Android ในตัวนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ฟังก์ชันจะเพิ่มขึ้นมา เราสามารถเลือก โหลดแอป ได้หลายแบบหลายอย่างนะครับ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Bluetooth นะครับ อ่า ยู เอส บี iPod เอ วี in สามารถเชื่อมต่อกับ อ่า สมาร์ทโฟนหรือ Android ได้ทุกรุ่นครับ ซ้ำยังต่อกล้องถอยหลังได้นะครับ มองหลังได้ครับ สามารถ วัดระยะเลนจอดหลังได้นะครับ เพื่อความสะดวก ของเราเวลาขณะจอดรถถอยหลังนะครับ Active Sub ครับ
Bass Box ตัวนี้มี amp ในตัว
ครับผม
Active Sub แล้วก็ลำโพงคู่หน้า
เป็นแยกชิ้น
แยกชิ้นก็คือ
บี ดับเบิลยู หกศูนย์สอง ครับ
ก็คือมามาคู่กันเลยกับตัว
ครับผม
เป็นชุดของมันเลย
ใช่ครับ ก็ลำโพงทั้งหมดจะมีแยกชิ้นจะมีทั้งหมดสี่ สี่ สี่ชุดนะครับ tweeter หนึ่งคู่ เสียงกลางหนึ่งคู่นะครับ และพร้อม network อีกหนึ่งคู่นะครับ และในส่วนของ bass box นี้สามารถเดินไฟตรงจากแบตเตอรี่มาใช้ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องยุ่งยากอะไรคือการ control สั่งงานอิสระจากวิทยุตัวนี้ครับ สามารถ control sub ได้ต่างหากครับอีควอไลเซอร์นะครับ แยกระดับซับวูเฟอร์ต่างหากได้ครับ ความดังค่อยนี้ก็จะมีภาค preamp นะครับ ซึ่งหัวเป็นหัวใจหลักของการคุมเสียงนะครับ ก็จะมี Equalizer ความดังนะครับ crossover นะครับ สามารถเลือกจุดตัดของลำโพงได้ครับ ระบบก็มีซับซ้อนระบบง่ายๆนะครับ
โอเค